สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาอีกแล้วครับ กับเหตุการณ์รถเกี่ยวข้าวติดลมครับ เดี่ยวทรนงเจ้าพายุ สวัสดีครับ โอ้โหนี่เจอกันครั้งที่สองนี่ เล่นติดลมเลยว่ะเสีย อ้าวเสียบิวโคตรโคตร ติดนานแล้ววะเนี่ย
เช้า
ตั้งแต่เช้าเลย
ถึงเที่ยง สบายถึงเที่ยง
กินข้าวกินปลากันหรือยัง
ได้กินแล้ว
วันนั้นรถเกี่ยวข้าวกินกุญแจ เจอกันรอบสองครับ กินคันแทนาครับผม <laughs> เออเดี๋ยวทรนงนี่มีอะไร สนุกสนุกให้ติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะ
เอาชุดคุณไหม
แผนการ เป็นไงแผนการ
ใส่ไม้ครับ
วินด้วยใช่ไหม
เอาด้วยด้วย
ดึงถอยหลังบอก
เอาไว้
โอ้โหครับ มิดใบแท็กเลยครับผม เดี่ยวทรนง เสียบิวจะข้ามคันนา นะครับไม่พ้นครับ ดินทรายกะทิอีกแล้วครับดินสมองอีกแล้วครับ พิกัดจุดเกิดเหตุครับผมใน เขตพื้นที่ของตำบลอู่โลกครับอำเภอลำดวนจังหวัด สุรินทร์ นี่จะข้ามคันนาจมซะก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทีมงานหลบอยู่ฝั่งนี้เยอะเลย <laughs>
สรุปที่ห้า เสียบิว
อันนี้หลุมแรกของปีใช่ไหมนี่
ได้ครับ
หลุมแรกของฤดูกาลปีหกสี่
หลุมแรกและหลุมสุดท้ายครับพี่
แล้วก็หลุมสุดท้ายด้วยเนาะ
สักที ติดแล้วสามหลุม
หลุมแรก หลุมแรกและหลุมสุดท้ายของเสียบิว
ปีที่แล้วติดกี่หลุมนะ
สาม
สามหลุม
ต่อไว้แต่เด็ด
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยตัวไหนน่ากลัวกว่ากัน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วบอก
เขาทางเสีย
ที่แล้วล่างขึ้นสายพาน
อ๋อ
สายพานตะเวนขาด ท้ายเครื่อง เอาไมโครมา
ปีนี้จิบจิบใช่ไหม
โอ้ไม่จิบ ขาอ่อนแล้ว
โอ้โห ตีนตะขาบหายเลยครับ ติดคอด้วยไหมนี่ ค้ำคอด้วย
ติดคอไว้
เกือบผมเกือบหมดแล้วมั้ง เสียแล้ว
แล้วจะให้ช่องที่หนึ่ง มาแล้ว
แกมสายซึง
นี่ครับตอนนี้กู้ภัยกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานครับกำลังเร่งมือครับในการขุด ขุดหน้าดินออกก่อน
เห็นใบยัง ใบที่
เดินขึ้นมาถึงไหนแล้วเสี่ยบิวเมื่อกี้ เดินขึ้นมาแล้วใช่ไหม
นี่ถึงนี่แล้วคณะ
จะพ้นแล้ว
ติดคณะนี่
แต่ว่าตูดจม
ถอยถอยไปปากจม
อ๋อ ก็เลยอยู่ท่านี้เลย ทีมงานเสี่ยบิว อุปกรณ์ครับก็จะมี ท่อนไม้แล้วก็กระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยนี่ก็จะ ตัดตูดแล้วก็ม้วนๆม้วนๆนะครับยัดใส่ใบแท็ก จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่าง ไม้กับใบแท็ก นะครับทที่ เรียกกันว่าระบบการวินนะครับวินช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็จะมีรถเกี่ยวนะครับลากช่วย สองแรงครับ แต่ตอนนี้ คงยังไม่ได้ดึงครับ อยู่ในช่วงการเตรียมการ ขุดก่อนครับ ช่วงนี้ จะข้ามคันนาครับเกี่ยวเสร็จแปลงนี้แล้วก็จะข้ามมาฝั่งนี้ แต่มาติดซะก่อน แล้วก็เอาอีกคันมาดึงครับ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ สภาพพื้นที่เนี่ยดินข้างล่างเนี่ยเป็นดินทรายกะทินะครับดินสมอง โซ่พร้อมแล้วครับ เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว ตัดธงปุ๋ยแล้วครับทีมงาน ไม้นี่ตัดมาแล้วหนึ่งสองสามท่อนนะครับ วินไต่ ไต่ไม้ขึ้นไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นก็เกี่ยวข้าวรอครับ จวดเลย ในช่วงนี้ก็ ทีมงานเตรียมการนะครับผม รอจนกว่ารถเกี่ยวจะมาดึงรอจนกว่าจะพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผม ตอนที่พร้อมลากพร้อมดึง นะครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ